สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับน้องๆเบมอนและ Visual Photo and Film ของน้องอาสาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก่อนอื่นแอดขอพูดเซนได้เขียนเชียร์น้องๆเบมอนว่า เช่นเดียวกับ 2NE1 และ Blackpink ที่อยู่ในอันดับต้นๆของ Girl Group ในรุ่นที่ 2 และ 3 Baby Monster ก็พร้อมที่จะอยู่ในจุดสูงสุดของรุ่นที่ 4 และ 5 เช่นกันโหยมันจะดีมากนะคะคุณพรีทางเราคาดหวังแล้วหนึ่ง และมาต่อกับที่เมื่อคืนนี้ Visual Photo and Film ของน้องอาสะที่มาเป็นคนที่สอง เห็นแล้วต้องบอกเลยว่า โอ้โห ญี่ปุ่นลายเบมอนของเขาเปิดตัวแรงจริงๆ พอแต่งหน้าแต่งรูปชัดๆจัดเต็มแบบ Full HD อาสะหน้าดูเปลี่ยนไป ความไขมัน Baby Fat แก้มนุ่มฟูดูลดลง ความเด่นความสวยหน้าคมขึ้นกว่าเดิม หนูโตเป็นสาวขึ้นสวยขึ้นทำเอาเกือบจำไม่ได้ ไม่มีแล้วอาสะที่นุบนิบนุ่มนิ่มเรียบร้อย ความจือปากละห้อยที่เย้ายวน กับสายตาที่ชวนฝัน งาน inner นั้นไม่ต้องพูดถึง ประหนึ่งเกมเมอร์สาวหลุดออกมาจากโลกอนาคต ดูล้ำสุดๆ ความตัวเล็กเอ่ยใด ใส่เสื้อเสริมพองไหลให้ดูเท่ แล้วหนูอาสาหนูจะขาวอะไรขนาดนั้นนะลูก ช่วงขาหนูจะกลืนไปกับ background ข้างหลังอยู่แล้วนะลูก นีออนยิ่งกว่า สว่างจ้าออร่าที่สุด ว่าแล้วเราก็มาหยุดสังเกตกันหน่อยดีกว่านะคะ มาส่อง Visual Film ของน้องอาสาว่าข้างหลังช่องที่เป็นตัวเลขก็ยังคงเป็นตัวเลขเดิม และมี 6 ช่องเหมือนเดิม และอาสาก็ไม่ได้ไปนั่งโพสต์ตรงช่องตัวเลขใดเลยสักช่องอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับตัวเลขตัวช่องอะไรแล้วนะคะทุกคนสบายใจได้เลย เข้าใจแหละเพราะด้วยความเป็นห่วงน้องๆเบมอน อยากให้ได้เดทกันทั้ง 7 คน ก็เลยเป็นกังวลคิดมากกันไปหน่อย แอดเข้าใจค่ะ เข้าใจดี เพราะแอดก็เป็นห่วงเจ้าเด็กปีศาจทั้ง 7 เช่นกัน จากการเปิดมา2เบมอน ชิกิต้าและอาสะแต่ละคน damage ring และมาเต็มจริงๆ เนี่ยกว่าจะถึง 7 คน พวกเราจะต้องรับแรงกระแทกอีกเท่าไหร่ และแน่นอนว่าสำนักข่าวเก่าเขาก็ได้พูดถึงน้องอาสาด้วยค่ะ โดยสำนักข่าว JTBC บอกว่าภาพถ่ายของอาสะสามารถครองใจผู้ชมได้ในทันที ทั้งที่อาสะไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรมากเลย เธอครอบงำบรรยากาศด้วยสายตาที่ดึงดูดและท่าทางที่มั่นใจ ชุดนี้เข้าคู่กับหูฟัง และเครื่องแต่งกายที่ตัดกันอย่างชัดเจนระหว่างสีแดงและดำ มอบเสน่ห์อันเก๋ไก๋และท่าทางที่มีสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ และการแสดงออกที่ไม่ธรรมดาทำให้เกิดความรู้สึกดื่มด่ำและไม่อาจละสายตาจากเธอได้แม้สักครู่เดียว โอ้โห ถ้าพี่จะอวยบรรยายได้สวยสักขนาดนี้ แอดขอยอมแพ้เลยค่ะ ส่วนปฏิกิริยาของ K-net ที่มีต่อ teaser ของอาสะนั้น แอดก็มีมาฝากนะคะ เนติเซนเกาเขาบอกว่า ว้าว เธอสวย มันสวยมากนะ มันดูเหมือน visual ของ SM นิดหน่อย เธอดูเหมือนเป็นคนเกาหลีเลย สวยมาก เธออายุเท่าฉันเหรอ ทำไมเธอสวยขนาดนี้เนี่ย เธอดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังแอคชั่นเลยอะคิคิคิฉันชอบที่สุด นอกจากจะสวยแล้ว เธอยังเต็มไปด้วยความสามารถอีกด้วย อ่านเม้นแล้วก็ดูเหมือนการตอบรับจะเป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับน้องอาสาแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับภาพและ teaser แบบเดี่ยวของน้องอาสามาร่วมพูดคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้อ่ะแล้วมาทายกันอีกว่าคนต่อไปจะเป็นใคร แอดว่าจะเป็นสาวเกาหลีต่อหรือเปล่าเพราะแจกุ๊กไลน์ไปแล้วหนึ่งแจแปนตามมาอีกหนึ่งคนต่อไปก็ต้องฮันกุ๊กไลน์แน่เลยไม่ RORA ก็ฮาแอดเดาไว้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ พวกเธอลองเดากันมาเล่นๆ สนุกๆ เอาฮาๆนะ ฉันชอบอ่านเม้นต์ของพวกเธอ มัน made my day ทำให้ฉันมีความสุขไปทั้งวันเลย ดังนั้นเม้นต์กันมาคุยเมาส์มอยกันเยอะๆนะคะ แล้วแอดจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ รักนะทุกคนชาวเบมอนสแตนและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด sub นะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ